สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับโมที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนมาชม อ่า Honda Accord นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo ค่ะ เป็น model year สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ มาดูด้านนอกกันนะคะ เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งระบบนะคะ พร้อมไฟเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วเหมือนกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเงินโครเมียมค่ะ สวยมากเลย ในส่วนของล้อนะคะ อ่า จะเป็นล้อแม็กลาย two-tone นะคะ ยางจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ในเปิดการเปิดปิดรถนะคะ ก็จะเป็นระบบแบบ keyless ค่ะ คือถ้ากุญแจอยู่กับที่ตัวเรานะคะ เราสามารถยื่นมือเข้าไปนะคะ แล้ว อ่า ประตูก็จะปลดล็อกค่ะ เราจะสังเกตง่ายๆนะคะ ว่ารถเปิดปิดหรือว่าล็อกแล้วหรือยังก็คือ กระจกมองข้างค่ะ จะกางออกถ้าปลดล็อกแล้ว แต่ว่าถ้าเวลาล็อกนะคะ เขาจะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้ค่ะ ให้เรา ปัดไปอย่างนี้นะคะ กระจกก็จะหุบนั่นแปลว่ารถล็อกแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาภายในรถนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหนังทรงสปอร์ตนะคะ แล้วด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็
ด้านขวานะคะก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ตั้งระบบควบคุมความเร็วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าจอค่ะ หน้าจอมีขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถ ตั้งภาษาเป็นไทยหรืออังกฤษได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยค่ะ ในส่วนของ แอร์ นะคะ จะเป็น แอร์ แบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โหมดขับขี่นะคะ จะมีด้วยกันสองโหมดก็คือ โหมด Econ ก็คือโหมดประหยัดนะคะ แล้ว แล้วก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมีช่องเก็บของค่ะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี สายชาร์จได้ค่ะ ส่วนของกระจกนะคะ ก็จะมีระบบ Protect Jam นะคะ เป็นระบบกันหนีบนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีอ่ามือขวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเขาก็จะไม่หนีบเรานั่นเองนะคะ ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะกว้างขวางมากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีช่องเก็บเอกสารนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแอร์ให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ มาพร้อมกับ นี่ค่ะ เป็นท่อคู่นะคะ นี่ค่ะด้านข้างนะคะ ในส่วนของกระจกด้านซ้ายนะคะ ก็จะมี Honda Lane Watch ค่ะสำหรับมองมุมอับนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่น เท่านั้นค่ะ ราคานะคะ ของน้องก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวโมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ